จำหน่ายพืชผักสวนครัวไฮโดรโปนิกนี่เด้ใครอยากเฮ็ดเนี่ย มีหอดขึ้นฉ่ายน้ำพอมเนี่ย
ไหน
นี่ขึ้นช่าย อันนี้ก็จะมีสลัด อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย red oak เหรอคะเนี่ย butterhead บอก อันนี้คืออะไร บ่ฮู้จัก
สลัดไข่เหรอ
มันคืออะไรเหรอคะ น้องเขาบอกว่า ยิ้มสวยๆ อุ้ยมีแหนแดงด้วย
มามี อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรคะเนี่ย
ไข่ผำ
ไม่
อันนี้คือไข่ผำเหรอคะ ไข่ผำ อันนี้แหนแดงเหรอคะเนี่ย อันนี้มาขายเหรอคะ
กิโลละ50
กิโลละ50 บาท
ถ้าเป็นกะละมังด้วยก็50 บาทค่ะจะแถมกะละมัง
แถมกระมังด้วย แถมคนขายด้วยไหม <laughs> เอาบอกคนขายไปอยู่เฮือนน้ำบอ
ล้างจาน
อลังการงานสร้างเดี๋ยวบอกเบิดมือได้สิบอกให้ ฮะ biofloc มันคือยังไง biofloc น้องเขาบอกว่าพี่อย่าถามหนูลึก หนูตอบอะไรก็แค่นั้นค่ะ อย่าถามต่อค่ะ น้องเขาบอก หูบอ
เอาไว้ทำอะไรเหรอ
เลี้ยงปลาค่ะ ระบบ biofloc ค่ะ
มันดียังไง
มันดียังไงคะ
ก็คือว่าในน้ำในเนี้ยค่ะมันจะมี ส่วนผสมที่เป็นอาหารอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องให้อาหารเพิ่มเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ แต่ต้องให้ออกซิเจน
ใช่ค่ะก็คือก็เหมือนปลามันกินน้ำไปแล้วแล้วก็กินอาหารไปแล้วในน้ำค่ะ
เป็นการปรุงน้ำใส่เป็นหัวอาหารใส่ให้ในปลาไปเลยในตัวปลาก็เลี้ยงในหัวอาหารไปเลย ไม่ต้องให้อาหารอีกน้องเขาบอก
เป็นระบบที่ใช้จุลินทรีย์ในการช่วยย่อยใน
นี่ เอาไปเลย มองไปอย่างนี้นะคะเป็นยังไงนะคะ
อันนี้จะเป็นระบบ biofloc ครับ เป็นระบบที่จะใช้จุลินทรีย์ในการช่วยย่อยในระบบครับเพราะว่า
อื ม
เวลาที่ปลาขับถ่ายของเสียออกมาครับ จุลินทรีย์ เหล่านั้นจะย่อยสลายเปลี่ยนไนไตรท์เป็นไนเตรต แล้วก็ปลาจะใช้ไนเตรตได้ครับ
ก็คือกินในนี้เลย
ครับ
เราไม่ต้องให้หัวอาหารเลย
ลด อาจจะเติมหัวอาหารบ้างครับ เพราะว่าให้ระบบสมดุลมากขึ้น
อืม
มันเหมือนกับว่าคือเวลาให้อาหาร
มามีหนูเห็นปลาอยู่ในนี้ด้วย
มันจะมีของเสียเยอะหนักหวงเขาก็เลยใช้ระบบ biofloc เพื่อมาแก้ปัญหาระบบของเสียในน้ำ
แก้ปัญหาระบบของเสียในน้ำ
จะลด
ลดของเสียใช่ไหม
ครับลดของเสียแล้วก็ประหยัดการเปลี่ยนถ่ายน้ำด้วยครับ
ลดของเสีย แล้วก็ประหยัดอาหารด้วยเนาะ
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ใบบัวบกเข้ามาปลูกใบบัวบก
มันปลาจีนบุรี
พันธุ์ปราจีนบุรี ปลูก11 มกรานะเนี่ย
นี่เขาต้องติดป้ายแบบนี้แหละ
ที่หลังเราต้องปิดป้ายอย่างนี้ด้วยเนาะ
มกราเหรอ
มกราเดือนนี้กุมภาโอ้บกบวบยาวอีกแล้วพอได้บกหมวกยาว
ก็เดือนเดียวเองนะ
อันนี้บัวบกพันธุ์อุบลราชธานี ปลูกอยู่บนมันเลยเป็นพันธุ์อุบลราชธานีโอ้อันนี้ใบบัวบกปลูกใหม่เนี่ย
อ๋อใช้แสงอันนี้จำลอง
อันนี้คือ อันนี้ใบบัวบกที่แบบว่าเขากำลังเพาะในนั้นน่ะนะ
เพิ่งเริ่มต้น
ใช่เพิ่งเริ่มต้น อันนี้ cos mini cos ทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมของป๊อปปลูกสวยกว่าวะเขียวขจีดิ อันนี้มันไม่โดนแดดป๊อปปี้มันเลยไม่เขียว นี่ไงเขาก็อธิบายการปลูกพืชไร้ดินข้อดีดียังไงข้อเสียเสียยังไง
นี่ไงระบบมันที่เป็นรูปให้เห็นข้างล่างมีปั๊มน้ำเห็นไหม
เห็นไหมมีรากมีปั๊มน้ำนี่เห็นไหม โยงเห็นไหมเขาต้องให้มันเฉียงๆเพื่อให้น้ำมันไหลลงเป็นระบบน้ำวนนะคะมีเชื้อเห็ดด้วยนี่มิง ฮะ
เอาไม่ละให้
บอมันเหลืองนี่เห็นป่ะเนี่ยมันเหี่ยวเหรอเห็ดเบื่อบ่นี่ยาย พิสูจน์บ้างละยาย เก็บเลยเอาเมื่อไปแกงกินเนาะได้หม้อนึงพอดีเนาะยายเนาะกินซ้อบ้างละยายแดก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 ห้าทีซะแล้วเว้ย
สีม่วงอร่อยกว่า
<laughs> โอ้อันนี้เขาเป็นการอะไรเนี่ยใช้น้ำยาปลูกเนี่ยเห็นไหม ปลูกดอกไม้ น้ำยาปักแจกัน
จะบอกนะว่าใช้น้ำยาวิตามินซี
นี่ละเอาวิตามินซีนี่ละใส่ นี่เอานี่ใส่บ่นี่ ผงอีหยังเนี่ย
วิตามินซีจริงๆด้วยเขาใช้วิตามินซีเลี้ยง
มันก็จะอยู่ได้นานใช่ไหม
ใช่ครับเป็นการยืดอายุ
อ๋อเป็นการยืดอายุจากกี่วันเป็นกี่วัน
มันแล้วแต่สารอาหารครับ
อ๋อ ถ้าเกิดเป็นวิตามินซีกี่วันคะ
เอออันนั้นเพิ่งจะทำการทดลองค่ะแบบเอามาโชว์
อ๋ อเพิ่งโชว์แล้วก็ทดลองไปในตัวเลย
ใช่ค่ะแต่อันนี้เคยทดลองมาแล้วค่ะอันนี้อยู่ได้ประมาณสัก2 อาทิตย์
อ๋อ2 อาทิตย์มันจะสวยอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
ตอนนี้
อันนี้มันคืออะไรคะผง
น้ำอะไรเขียนว่าน้ำอะไรน้ำกลั่น
น้ำตาลน้ำตาลกับ กรดซิตริกค่ะพวกสารส้มจะเอาไป ละลายแล้วค่อย เอาไป freezing คือเอาไปแช่แล้วค่อยเอาไปปักแจกัน แช่ไว้ประมาณ1 คืนแล้วค่อยเอาไปปักแจกันกับน้ำอีกทีหนึ่ง
โดรนเอาไว้พ่นยา เครื่องไรยังไงคะ
ประมาณ300,000
300,000ใช้รีโมทคอนโทรลเหรอคะ บินขึ้นน่ะแล้วก็พ่นเป็นไร่ๆเลยเนาะใช่ไหมคะ อันนี้ป๊าป๊ามาดูดิ
มัน
มันพ่นเกินไปเหรอ
ป๊าป๊า มานี่
หวังด้วย
กะหล่ำปี
ที่แกใส่ปาก
ใช่
ป๊าป๊าหนูขึ้นมาแล้ว
มาบอกพี่เราเรื่องไปฝันว่า
ป๊าป๊าหนู ป๊าป๊าหนูขึ้นมาได้ด้วย ป๊าป๊าขึ้นไม่ได้นะ ป๊าป๊า
ไปดูหน่อยมันคืออะไรอ่ะสีแดงๆอ่ะ
ข้าวโพด
ไม่เนี่ยอะไรเนี่ยสีแดงๆพริกแบบไหนไหนเขาเรียกว่าพริก
พริก พริกพริกแดง
เหรอ
พริกสีแดง
อย่าจับนะ โบอย่าจับ
ทำไมอ่ะ
ป๊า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 ทำไมถึงมันเป็นสีเน่าอ่ะ
อันนั้นพริกอะไรนั่น
อันนี้ข้าวโพด ขาว
ไหนข้าวโพด
ข้าวโพด
ของจริงหรือเปล่า
ของจริง
ของจริง
โอ้
ถ้าไม่จริงแล้วจะมีมดมาไต่กินเหรอ
นี่อันนี้คืออะไรอ่ะ
พริกขาวพริกขาวพริกเขียวพริกแดง พริกส้ม
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ข้าวเจ้าพันธุ์กอไก่ขอไข่83มะลิดำหนองคายข้าวต้นข้าว